กด site กด site B ตาย ครับผมกากสวัสดีครับทุกคนผมก็คือเด็กปากดีที่ทุกคนเพิ่งได้เห็นไปตะกี้เองนะครับแต่ผมไม่ได้มีดีแค่ปากเด้อ skill play ก็ดีเหมือนกัน กูตายอีกหลังมาโอเคผมล้อเล่นมาเข้าเรื่องกันดีกว่าคือวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมเล่นยังไงให้ชนะ 25 เกมติดขึ้นจาก Ascendant 1 ไป Immortal 1 ไม่ใช่ทีม 1 แต่เป็น อิม 2 แต่ก่อนจะเริ่มเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนทุกคน
สวัสดีผมชื่อปู่วินพาหลานของผมชื่อพาลูส
เฮ้ยกูชื่อภาวินใจเย็นปู่
โอเคพาวินปู่ขอโทษพาวินเป็นเด็กอายุ14ที่100 พันปีเนี่ยแม่งจะมากดแรงทำไมวะ
เสือกหยอกผมคือมันเครียดอะปู่ผมเลยไม่ชอบกดเท่าไหร่
โอเคไม่เข้าใจนานมาแล้วในแอป Valorant Tracker แอปที่จะเก็บสถิติการเล่นของผู้เล่น Valorant Valo Tracker ได้กล่าวไว้ว่าพาวินเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับ Tier S จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว
เอ็ดก็เหี้ยละวันนั้นผมยัง0 kill เลยปู่
ไปตาย โอ้ยไม่ได้
โอ้ชิต
สม
อ้าวไอ้ห่านี่
วันนี้เขาได้กลับมาแล้ว
เอ๊ะโอเคผมขอแก้ตัวรอบนี้เนี่ยแม่ผมมานั่งให้กำลังใจด้วย
Like I never left.
One enemy remaining.
เรามาปิดท้ายเกม2ด้วยการเก็บภาพแบบเท่ๆกันนะครับผม
Have a kit. That's three.
One enemy remaining.
Four and start.
Defuse
I got it. Wow, it's
จบที่ 29 kill เกือบแพ้ไอ้ห่าและนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของ win streak เราครับหลังจากนี้บอกเลยว่ายาวซึ่งในเกมที่2เนี่ยสกอร์ผมเนี่ยค่อนข้างจะไม่ดีเลยนะ แต่ก็จำไว้นะครับทุกคนมั่นใจในตัวเองเข้าไว้
One enemy remaining. Last player standing.
มันได้กากไอ้ห่ายิงไม่โดนเฉย
Last player standing.
1v5 สถานการณ์สร้างฮีโร่ใหม่แล้วทุกคน
My ult is
ถ้าไม่มีนะตัวท้ายผมบอกเลยผมคัดจริงนะเนี่ย He saw me. So far backside I can smoke.
Wait, can you smoke? I will off.
เพื่อนขอ smoke มานะผมก็กด smoke ให้เพื่อนแล้วก็ปาของช่วยนะ เอาตัวลูดตัวลูดอันนี้ไม่เต็ม
Elbow.
โดนคุณหัวหลุดอะครับผมตื่นอะ โดน wake me up หมาป่าเดียวดายไปหนึ่ง step เกม3กูไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยเพราะงั้นโอเคไปดูเกมถัดไปกัน
Oh, my bad.
Take flight.
โอ้โห
My god glue.
Oh my god ครบเดี๋ยวมึงจะเจอ oh my god บ้างกูยิง snipe 2เม็ดแม่งบอก oh my god ครบเจ็ดมึงคมคมที่สุดนะเพื่อนเก่งที่สุดในจักรวาลไม่ใช่ผมบอกเลยใน stream ผมเดือดมากคือกูอยู่ top frag เว้ยผมยิงพลาด2เม็ดผมโดนแม่ง cooking เลย oh my god ครบจริงๆกูหัวร้อนจริงฟังจากน้ำเสียงตอนนี้ยังหัวร้อนอยู่ผมเลยแบบ เมมแม่งไอ้
Spike planted. One enemy remaining.
Have them now.
Player standing.
Like I never left.
Last player standing. Spike planted. One enemy remaining.
Refreshing.
Oh my god ดิเพื่อน Oh my god ดิ Oh my god ดิ
One enemy remaining.
I got no refreshing.
จุด
Never left.
One minute, one minute.
One enemy remaining.
จัดให้เข้มๆตามคำขอเลย
Two heaven, two heaven.
เอาไปเอาไปเอาไปมวนเอาไปได้
Not
ก็บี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 โอเคบีเคบีเคตัวคำทำตัวไอ้เหี้ยมึงบ้าเนี่ยเพื่อนมีสไปเนี่ย
B clear, B clear.
One enemy remaining.
That's three.
น้องคม
ที่สอง Nice guys ตอนนี้คือปั๊มมาตาชนะแล้วอ่ะบอกเลยทุกคนครับเกมต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมแรกที่ผมรู้สึกได้ถึงความพ่ายแพ้คืองี้เว้ยอีเซที่อยู่ทีมเดียวกับผมอ่ะแม่งมันยิงเป็น rank gold เลยผมเลยต้องเปิดร่างเมมไม่งั้นเดี๋ยวแพ้
Right here. Have a kit. Ult is ready.
ไม่โดนได้ไงวะโอ้โหเศร้าเศร้าเศร้าจริง 3 1
น้องพี่โดน
เฮ้ยเนี่ยคือดูแม่งไล่เป้าดิ what the hell man เซทำไรอ่ะ
Drop in a smoke. Skedaddle.
Spike down B.
ระวังมาหลังแค่ behind No กูเดาถูก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหเชื่อเอ้ยโอเคเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยเรา5-2ได้ไงวะเฮ้ยผมว่าเกมนี้แม่งมีแววแพ้ด้วยผมรู้สึกอะไม่รู้ว่าผมรู้สึกแต่ต้นเกมมันอะคือมันแปลกอะที่แบบไอ้เชี่ยเราอยู่ในล็อบบี้ Ascendant นะเว้ยทำไมเรายังเจอแบบนี้วะ
They can cut.
Backside.
Hawk out.
โอ้ย จนสิ่งนี้เกิดขึ้นครับคือกูเหลือจะเชื่อ
Go A go A go bro go A
บอบบี้บอบบี้ ชูวิช
เพื่อนยิงหน่อยดิเพื่อนเสกกูเอ้า
ทุกคนดูเพื่อนแม่งเล่นแม่งไปกันคนละทิศคนละทาง <laughs> สกายแอกซีเลยไหมเพื่อนขนาดนี้แล้วอะ แล้วเดินกลับมาหากันได้โอ้โหรักกันเหลือเกิน
ชิบหายละชิบหายละ
ดูมุมที่มันเลือกเล่นไอ้เหี้ยผมช็อกจริงว่ะเนี่ยแต่เดี๋ยวมันมีให้ช็อกกว่านี้เดี๋ยวทุกคนรอดูถามจริง ตายหนึ่งนี่ชิบหายจริงเอ้ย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 
เฮ้ย
นั่นแหละคือกูก็ไม่อยากเชื่อสายตาว่ามันเกิดขึ้นได้ไงทุกคนแต่แบบโอเคทุกคนผมเราอย่าไปประเมินค่าใครต่ำเกินไปโอเคไหมเราจะมาแบบให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาเล่นกัน What the fuck
Face your fear.
โอ้ยเหี้ย
One enemy remaining.
มอง
Spike down B.
My ult is refreshing.
เจ๊มันนานทำไมวะเว้ยเดี๋ยวไม่ได้กูเอา ไม่มีเจ็ด
โอ้ย
Like I never left.
คุย
You will not.
One enemy remaining.
33 คิวแต่ก็ชนะมาได้นะทุกคนจบด้วยสกอร์13-8กูหมดคำจะพูดจริงว่ะอันนี้
Bring them down.
โอ้โหหมามันเคลียร์
Fuck this guy.
<laughs> มึงอย่ามาตะพักตัวเองเถอะมึงขี้แท้
Bro, like, what am I supposed to do, bro?
Yeah. Yo, Clove, you gotta check, man.
เบลตอนยูด็อกเคลียร์
No, I didn't. I clear. I sent straight, sorry.
You got to clear it อ๋อไม่ผมไม่ได้ขอโทษมากูไม่ได้เคลียร์มึงขอโทษอ้าวใครขอโทษกันแน่ครับเพื่อน มันเป็น common sense ของหมาที่มึงต้องเช็คฝั่งขวาไหมล่ะโอ้โหแม่งหมาไม่เช็คหมาขวาแล้วด่ากูสภาพมึงดูเกมถัดมาผมเจออะไรคือเฟสมันหมาไปแล้วแม่งไม่เช็คขวาทีนี้ผมก็ใจผมคิดละแม่งอยู่ขวาไปว่ากูก็ไม่เช็คเหมือนกันเลยโอ้ตายหาคู่แล้วแม่งบอกครบเราต้องเช็คตรงนั้นนะเออ โอ้ no way to have that
Jet watch out, guys. Oh.
Spike down A. Last player standing.
Oh,
One enemy remaining.
Four in the dark.
Oh my god.
Let's go, man. เก็บเอทตอกหน้าแม่งไปหนึ่งสเต็ปโชคดีทุกคนที่เดดล็อกทีมผมคือเก่งมากเกมนั้นอ่ะคือแบบอันนี้เจอของจริงแท็กเกอร์มัน tier S หมดเลยนะแม่งเจอรูปพระเจ้าตากของบอลเลยเกมนี้เกมจะเป็นเล็กน้อยนะครับ ห้าวใส่อิมหนึ่งอิมหนึ่งเหรออิมหนึ่งอันนี้อิมหนึ่งอิมหนึ่งจีไกส์
GG guys.
Drop in a smoke.
One flank already, what the fuck? Spike down A.
กูได้กลิ่นไอ้เหี้ย <laughs> กูได้กลิ่น rank up เกม <laughs> ชิบหายแล้วไงฟอร์เรสด้วยใช่ครับทุกคนถ้าผมชนะเกมนี้เนี่ยผมจะขึ้น Ascendant 3 แล้วดูโอผมจะขึ้นอิม 1แต่ปัญหาคือเกมนี้เนี่ยผมหัวโตมากมันให้ผมไป Radiant เลยเว้ยทุกคนคือกูอยากจะร้องไห้แม่งอ่ะหัวโตขนาดไหนใช่ไหมเผื่อคนดูงงไปดู เอ้า โอ้โห มึงนี่หลายรอบนะเริ่มล่วง timing เนี่ย ตอนไหนมันยังให้ผมหัวได้อะคิดไงอะ That's one. มาเลยสัตว์ นี่ไงกูเร็วไงสะบัดเมาส์ไง ผมมาแล้วครับพี่ต้นเกมเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยทุกคนผมบอกเลยดีที่เหมือนกลางเกมเนี่ยผมมาตั้งตัวได้นะก็เลยรอดไป
No charges.
ไม่เป็น
Like I never left.
ไอ้เพื่อนเวน
One enemy
อ้าวไอ้เชี่ย ไอ้เซ่กูจะด่าแม่งละปิดเฉยเลยโอ้โหคนกำลังจะลั่นแม่งกำลังเอ็ดเลยโอ้โหแล้วเจ็ตยิงไป27ได้คิวว่ะไม่ดีจริงๆเลยชีวิตกู นี่ไงนี่ไงมึงโดนซะ
Can I help?
โทษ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 มันเป็นมุกเว้ยเราเอา entertain ให้คนดู <laughs> Two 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 in front B.
My ult refreshing.
Oh.
One enemy remaining. Spike down.
Nice nice nice. Oh my god. เหี้ยกูได้โชว์เพื่อน
Planted.
วันนี้ลอง
One shot.
Nowhere to run. Last player standing. Last player standing. One enemy remaining.
You had your fun.
One enemy remaining.
That's three.
Shot.
Let's go ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ เรียบร้อย immortal 1ผมพี่ไม่ต้องกลัวพี่ได้ผมมั่นใจพี่ได้อยู่แล้ว
99 99 99
จริงปะ ไอ้ใช่เกมส้นตีน ไอ้ใช่เกมส้นตีน ไอ้ใช่เกมส้นตีนมาเล่นอะไรกันวะโอ้ย Ascendant ยิงเพียงคมว่ะ Ascendant ไม่ยังคมคือผมไม่รู้ว่าไอ้เกมหมาเนี่ยจิตใจมันทำด้วยอะไรนะขาดหนึ่งแต้มซะงั้นเพราะงั้นก็ไปกันต่อ แต่ว่า ติดกล้องที่แล้วเนี่ย I'm blind. อ๋อ hell on
One enemy remaining.
โอ้เนี่ยผมโคตรประทับใจครบตัวเนี้ยแม่งยิงคมจัด ยิงกูคมจังวะแม่งให้อย่างคมเพื่อนเอ็ดเลยโง่ย อาจจะถอนคำพูด
Get out of my way.
Careful.
What's this?
Oh, one back side.
You had your fun. My turn.
One enemy remaining.
นี่ไงล่ะไอ้โง่
One enemy remaining.
จะออฟจะออฟจะออฟ อย่าครับน้อง
One enemy remaining.
My ultimate is ready.
Chris, what you?
Chill, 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 man.
โอ้ยโซ่อะ
Oh my god.
Bro, this is intense, bro. Don't do that. <laughs> เนี่ยกูให้คมไงกูให้คมไงเพื่อน Nothing see.
Long shot, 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 shot.
ชิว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  man ชิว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 กันชิวชิวชิว I'm going, I'm going. Can you stay alive, please?
10 seconds left.
Wait, hold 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 on, hold on, hold on. I'm coming.
Last player standing.
Oh fuck.
I try to be even more.
โง่ มึงโดนมึงไม่อันติใช่ไหมคือจอมึงโดนมึงโดน <laughs> โง่ควายแล้วก็ชนะไปครับตามระเบียบดูผมก็ขึ้นอิมแล้วนะเย่
กับไหลกับโรย
One enemy remaining.
Spike here, spike here.
Spike down B. Left.
เออหายไปจริงว่ะไอ้เชี่ยเอ้ยนี่ไงกูว่าแล้วอย่าบีบีแล้ว
Go back, go back, go back.
อ้าว fuck they chasing me.
What?
No charges.
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยกูจะเอ็ดอยู่ละ
One enemy remaining.
สวย
Spike down B.
ไอ้เหี้ยคงไม่ผมไม่โดนเลยผมโคตรโชคดีอ่ะได้3ตัวสัตว์ไอเกมนี้ไม่รู้ดวงกูดีหรือว่ายังไงนะทุกคนแต่คือผมกดไป33ตัวเลยเว้ยแต่ผมว่าน่าจะดวงดีแหละเพราะดูจากช็อตเมื่อกี้นี่คือ
Refreshing. No peeking. Dropping smokes. My ult refreshing.
Close, close, very close. Wait. Out, two outside.
One enemy remaining.
Four in the dirt.
ผมข้างพี่ผมข้างจนเก็บเอ็ดอะทุกคนว่าไง
I'll find you.
In.
Spike down.
Last one side.
ไอ้ยิงไม่โดน
Oh my god. You guys stay in A. Me and Clove got it. We got it.
ชนะไปตามระเบียบทุกคนแล้วเกมถัดไปเนี่ยคือทุกวันนี้ผมยังงงอยู่เลยนะว่าเกมนั้นกูเจอโปรหรือเปล่าวะทุกคนดูนี่นะ
Can blind this. You want to peek this? Get blind that.
No peeking.
เฮ้ยไอ้โตโคตร Oh my god man
What the fuck?
Oh my god แม่งยิงแล้วมันแบบมันเปิดโลกรัวๆเลยอะ
Bro, I was like shooting the ISO orbs like.
Yeah, bro was playing M Lab คือมันมีอีกหลายช็อตมากเว้ยทุกคนที่มันยิงอะไรอย่างเงี้ยโคตรโหด
One enemy remaining.
What the fuck
Defuse the spike.
อะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะเออมันทำอะไรอ่ะกูรอดเฉยเลยไอ้เชี่ยนี่โนมาโตกูไม่โยนละ
Refreshing.
โนมาโตโนมาโต
Tell me if there's one there.
One here, one here, one here.
That's three.
ป๊อปปี้สวิงนี่ไอ้เชี่ยเลยเดียวครั้งมันเยอะกูทำบ้างไม่โยนแล้วไม่โยนแล้วบอกแล้วหัวรัวสี่ตัวไอ้สัตว์ตัวซะ
B garage one. It's
Oh my god, you so good, man.
Spike down A.
Probably flanking, yeah.
One enemy remaining.
Yeah, Cypher's looking again.
Wait, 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 S again, S again, S again, go, go, go. เชี่ยกูไม่เคยเล่นแรงชิวขนาดนี้มาก่อนเลยพี่เกมนี้แม่งชิวสุดแล้วป่ะผมไม่เคยเล่นชิวขนาดนี้มาก่อนเลยที่ไอโซมันเป็นใครมันเป็นใครวะเหี้ยมันโหดอะไรขนาดนั้นวะ
Where the fuck's this guy, bro?
Where the fuck is it ไอ้เชี่ยนี่มันมาปั๊มแรงป่ะวะใช่เว้ยทุกคนไอ้เชี่ยนี่มันปั๊มแรงป่ะวะไอ้เชี่ยนี่ปั๊มแรงป่ะวะใช่ทุกคนกูพูดถูกตอนนั้นอะไป
Five of us, bro. Come on, ISO.
Do you want to smoke here?
Right here.
Yes, yes.
หนึ่ง
ไอ้ตริว ผมเดินถือควันออกไปอ่ะพี่ผมเดินถือควันออกไปหามันอ่ะ กูคิดอะไรอยู่วะ ว่าไอ้ตรงมันเป็นใครใช่หรอพี่ดูดิมันโปรป่าวะผมดูกันไอ้ที่นี่มันลั่นเกินไปอ่ะพี่แต่แบบ เอาเช็ดกูคมอีกเอาเจ๊เหี้ย เออจีจีอีก ตรงนั้นตามจะโดนป่าวะ บวกเท่าไหร่วะบวก18ไอ้เหี้ย อิมหนึ่งอิมหนึ่งอิมหนึ่งพ่อมึงผมเลยลองไปค้น tracker มาทุกคนสรุปคือว่ามันชนะแบบ โอ้โหแม่งสุดยอดอ่ะมัน match MVP ทุกตาเลยเว้ยทุกคน tracker S หมดเลยเว้ยแล้วคือมันไม่ได้กดมาคนเดียวทุกคนมันกดดูโอมาผมเลยลองไปดูอีกโอเคตามนั้นไอสัตว์ทุกคนไอเนี่ยมันผมว่าแม่งไม่โปรแม่งก็ปั๊ม rank เว้ยคือเหมือนมันสลับรหัสไปปั๊ม rank กันอะแบบสกอร์มันวันก่อนใช่ปะกากหมามากอยู่แม่งเก่งชี้ผายแล้วผมไปดูของเพื่อนมันเป็นเหมือนกันเลยเว้ยทุกคนคือแบบมันกากไปแล้วอยู่แม่งก็เก่งมาเลยอ่ะก็คือก็น่าจะเป็นในคนนี้แหละที่ผมเจอเนี่ยสลับรหัสเพื่อนมันนะแล้วก็แบบไปกดให้มันชนะแล้วก็แรงขึ้นคือกูก็ไม่รู้ว่าผมเจออะไรมานะแบบโอ้ย พี่ดูหน้าผมปะ <laughs> ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
กูดูเหี้ยอะไรอยู่อ่ะPOV rank อิม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็เปิดมาคือโดนนำไปไกลมากนะแล้วคือผมหัวโนเหมือนเดิมกูยิงไม่ได้เลยเว้ยแต่ที่แปลกสุดคือ top frag ผมไอไซเฟอร์เนี่ยทุกคนเห็นมันยิงใช่ไหม
Down. Gun here.
โอ้ HP พวกมึงนี่หนีเก่งนะพวกมึงเนี่ย
มาใส่มาใส่เข้ามาใส่
One enemy remaining.
Oh, I'm a eco killer.
There they are. Sleep, brother.
One enemy remaining. One enemy remaining.
โอ้ยเหี้ย โง่นะ
Wait, he's swing, he's
Player standing.
กูหลุดไทยกูหลุดไทย กูหลุดภาษาไทยออกมา
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ ใช่เลย ใช่เลย
One enemy remaining. Spike down.
Deploying drone.
มาดิ มาดิ
Stay down.
ก็พี่กลับมาชนะได้นะทุกคน ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่ Ascendant 3 73 แต้มนะ ก็ประมาณอีก 2 เกมนะทุกคนก่อนที่ผมจะขึ้นอิม1แล้วทุกคนดูเกมต่อไป ไอ้เหี้ยสกอร์โคตรกระดอหมาผมไม่ไหวละ จะดูเลยทุกคนเกมนี้มันไม่มีอะไรจริงๆเพื่อนผมแบกยับ bad game good game เป็นเรื่องปกติทุกคนอย่าไปซีเรียสโอเคป่ะถ้าแบบคุณเข้าไปแล้วแบบทุกคนดูแบบเล่นไม่ออกอะไรเงี้ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดมันเป็นเรื่องปกติ ผมบอกเลยผมทุบเกมเชี่ยนี่ทิ้งตายหาแน่ถ้ามึงบวก13นะ สังเกตอะไรป่ะคนดูนี่นะเปลี่ยนชุดแล้วนะ คือไปอาบน้ำมาแล้วทุกคนคือแบบเกมเมื่อกี้มันไม่ไหวจริงเว้ยผมแบบอาบน้ำ reset ร่างกายไงเผื่อแบบมันจะมีอะไรดีขึ้น โอ้ชิโอเคทุกคนผมว่าอาบน้ำแม่งไม่น่าช่วยว่ะ Oh, hell no. Oh shit. Oh my god, man.
Oh my god.
What just happened, bro? I love you guys, sorry. จะโชคดีมากนะทุกคนที่แบบทีมดีมากนะครับ แล้วดูโอผมแม่งก็แบกผมแบบหลังหักเลย แต่ก็ต้องเจอเซอร์ไพรส์นะครับผม รับผลกรรมที่เราเล่นกาก ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ผมไปต่อคนเดียว แต่นั่นแหละครับทุกคน ผมไม่ขึ้นอิมหนึ่งเว้ย เสียใจนะเว้ย ตอนนั้นเสียใจแบบ ใจผมว่าอยากกดต่อให้ขึ้นเว้ย แต่แบบมันดึกแล้วอะไรเงี้ย ผมกลัวแบบผมกลัวแล้วผมเล่นไม่ดี แล้วแบบดูโอผมก็เริ่มง่วงแล้ว แต่ก็ต้องกดต่อนะทุกคน เพราะว่าดูโอผมอะบอกว่าไม่ให้มันค้างคานะทุกคน คือแบบโอ้โห ผมรักจัดเลย รักที่สุดเลยจุ๊บๆนะ Let's go to the immortal one.
One enemy.
ไม่โดนนะกู I'm cooked. โอ้ยควายเหี้ยก็ กูคุมพื้นที่เลยเหี้ยมา มาหมอมาหมอ
Last player standing.
ทีทีตัวนึงนะทีที
One enemy remaining.
ไม่ต้องห่วงพี่ผมมาแล้วผมมาแล้วผมไม่โยนแล้วพี่ผมจะไม่ทิ้งพี่แบกคนเดียวแล้วผมสัญญา I swear I will never leave you again. เยสโคตรเท่ไอ้เหี้ยกูมีสิ่งเดียวเขาละ
One enemy remaining.
ไม่มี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  Let's go, man.
Like he missed two.
Oh god.
Oh my bad.
โอ้ยเสียดายว่ะกูมือ โอ้ Popping swing popping swing มึงโดน popping swing เอาช้าแล้วเหรอ ไม่เสร็จแล้วผมใช้เวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงในการไต่จาก Ascendant 2 ไป อิม 1 แต่จริงๆคือกูไต่จาก Ascendant 1 นะทุกคนเพราะว่าเกมแรกเนี่ยผมแพ้เว้ยแล้วแม่งร่วงไงโดยตอนนี้นะ win streak ของเรานะอยู่ที่ 15 win แล้วสุดยอดมากถึงเวลาไปอิม 2 ครับทุกคน ไปกันต่อ
I know exactly where.
มันกลับมาเลย
One enemy remaining.
Last guy in
เอาไหมโอเคมันมีแค่ตัวนะ
Spike down A. One enemy remaining.
โง่ไอ้ควายไม่เท่าไหร่ให้ดูแค่นี้พอแล้วกันนะคนดูคือมันไม่มีอะไรมากอ่ะคือที่เหลือผมไม่ได้อะไรเว้ยมันเลยไม่เห็นหน้าแล้วแบบมันก็เป็นแค่แบบไฮไลท์ยิงคมๆเฉยๆอ่ะรู้ไว้แค่ว่า <laughs> สกอร์ผมโคตรดีไม่รู้ทำไมทุกคนแต่ผมโอ้โหเล่นดีมากไม่ได้โม้ด้วยแต่สุดท้ายเราก็แพ้จนได้นะทุกคนตัวผมทำสถิติไว้สูงสุด 25 เกมนะถือว่าภูมิใจมากก็เป็นเซนนะผมขึ้นได้ไปถึงอิม2ประมาณ150แต้มนะทุกคนแล้วก็ตกมาอิม1เลยนะแล้วก็ไต่ไปใหม่จนถึงอิม3มาตอนนี้ ก่อนจากกันผมก็มีอะไรอยากให้คนดูเอาไปพิจารณาดูนะ คนดูลองคิดถึงสถานการณ์ที่ทีมเราเนี่ยมีคนหนึ่งอะที่ AFK อยู่แน่นอนว่าโอกาสชนะเนี่ยแม่งแทบไม่มีเลยถูกไหมผมคิดว่าไอ้ตรงนี้แหละคือปัจจัยที่ทำให้ผมอะชนะติดต่อกัน 25 เกม ไม่ใช่ว่าฝั่งนั้น AFK นะผมเลยชนะ แต่คือเกมที่มันผ่านมาเนี่ยมันก็มีตั้งหลายแมตช์ถูกไหมที่ผมแบบเกือบแพ้ แต่ก็ชนะมาได้เนี่ยเพราะว่ามันจะมี1คนเลยนะที่แบบแบกหลังหักเสมอนะก็ไม่เชิงแบกสักทีเดียวแต่สามารถพาทีมชนะได้ในรอบที่จะแพ้อะไรอย่างนั้นส่วนคนดูจะเรียกผมว่าแบกไหมก็ พิจารณาดูเองละกันก็ไม่รู้แบกบ้างไม่แบกบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนไม่มีใครคงฟอร์มได้ตลอดหรอกจริงไหมแต่การที่คนดูสามารถเป็นคนนั้นในทีมได้เนี่ยคนที่สร้าง Impact ให้ในเกมแค่นี้คนดูก็มีโอกาสชนะติดต่อกันละนึกภาพตามผมนะคนดูเปิดราวมาถูกไหมคนดูยิงเก็บไป3ตัวทำให้เกมมันกลายเป็น 5v2 โอกาสชนะเนี่ยเพิ่มขึ้นจนแทบไม่เห็นความพ่ายแพ้เลยนั่นแหละที่ผมหมายถึงใน rank เขียวเนี่ยที่การทำตามหน้าที่ของตัวละครที่เลือกมาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เพียงพอในการที่จะทำให้คนดูแบบชนะติดต่อกันแบบรวดรวดรวดอ่ะคืออย่างน้อยทุกคนแบบ rank ขึ้นแน่แต่มันจะไม่เร็วเท่ากับการที่คนดูเป็นคนที่สามารถสร้าง Impact ให้ในเกมได้การเดินทางจาก Ascendant 1ไปอิม3ของผมเนี่ยสิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือกุญแจสำคัญของการชนะติดต่อกันคือการเป็นผู้เล่นที่ทำตามหน้าที่ของตัวละครได้ดีและดอกจันล้านตูต้องสร้าง Impact ในเกมได้ไอการยิงเก็บ 2-3 ตัวในบางราวเนี่ยหรือการคลัชให้ทีมบางทีเราก็มองข้ามมันไปนะทุกคนจนลืมไปว่าสิ่งพวกนี้มันทำให้เราชนะได้ลองดูจาก pro player เทพก็ได้หรือว่าพวก top serv แหละราวไหนที่มีโอกาสแพ้สูงเนี่ยเขาก็สามารถทำให้กลับมาชนะได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทุกคนจริงจังกับการไต่ rank มากเกินไปนะเดี๋ยวจะเครียดเอาถ้ายิงไม่ออกก็ไปนอนซะไปพักไปอะไรก็ได้ค่อยมากดต่อพรุ่งนี้โอเคไหมดวงซวยบ้างดวงดีบ้าง bad game good game มันเป็นเรื่องปกติอย่าไปซีเรียสทุกคนคนดูไม่สามารถ MVP ได้แบบเขาเรียกอะไร20 เกมติดอะไม่เป็นไปไม่ได้ผมบอกเลยนอกจาก smurf กับโปรอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็จำไว้นะทุกคนว่าทุกเกมเนี่ยเป็น winnable game นะถึงอีกฝั่งหนึ่งจะนำไปแค่ไหนเนี่ยโอกาสชนะก็ยังมีอยู่เหมือนที่ดรเซนเคยกล่าวไว้แล้วก็อย่าลืมเล่นเกมให้สนุกนะครับเกมเล่นเพื่อคลายเครียดอย่าลืมเด้อ